แม่นบ่ล่ะ อันนี้สิแม่เฮาไปสแกนตร้านค้าเสียเวลาเวลาเฮาไปอีกบัดนี้หาร้านค้าคิวยาวเฮาสิไปสแกนมันก็ช้าอีก สัวได้เงินสดมาเออจากซื้ออันนั้นเด้จากซื้ออันนี้ไปฝากผู้เฒ่าเด้จังซั่น บ่เงินสดยกเขาจังนั้นเขาจังได้เว้าแต่ว่ามันดีบ่เฮาลงนั่นน่ะ มันก็บ่ดีล่ะตื่นขึ้นเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮาจะไปจอบกัน
ไปเรื่อย
ก็นั่นแล้วล่ะคนเฮามันอยากได้มันก็บ่เรื่อยแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าก็บอกแม่นอยู่ค่ะ ไม่บอกถึงใจใช่ อันนี้แต่สะเซาะรัฐบาลชุดนี้แต่ละคน
โฆษณาอีหยัง
กดเลยครับ
เขาชนะประชาชน
อ่าโอเคครับเลื่อนเลย
บัตรประชาชนบ่เข้ามันก็เลยยาก บัตรประชาชนเราบ่ชัด รอให้เขาเอาเข้าให้เขาสิเช็กให้เบิ่งว่าสิได้บ่ได้อีกก็เลยเดี๋ยวนี้บ่แม่นว่า เช็กแล้วได้เลย ให้เป็นครอบครัวครอบครัวมาโลดเพราะว่าลูกน้อยเฮาก็มี สิบปีห้าปีคนสี่คน มีลูกผู้เดียวเขาก็รวย ซุมที่จนก็จนตลอด ก็สิเข้าแอปเป๋าตังเป๋าเติงได้มื้อเช้านี่ก็เป็นชั่วโมง ลุงคนเฮ็ดเป็นก็เป็นคันเฮาบ่มีเน็ตเฮาไปสแกนร้านค้าก็สิท่าคิวหมดมื้อก็สิได้บ่ล่ะเจ้าก็สิเฮ็ดให้เฮา เออให้เงินมาเป็นจั่งซี้เพราะเฮาได้ซื้อ
ลงไหมยาย
หมากไม้กินแหน่กับข้าวกินแหน่ซุมบ่มีอั่นเออแม่นบ่ล่ะ อันนี้สิแม่เฮาไปสแกนตร้านค้าเสียเวลาเวลาเฮาไปอีกบัดนี้หาร้านค้าคิวยาวเฮาสิไปสแกนมันก็ช้าอีก สัวได้เงินสดมาเออจากซื้ออันนั้นเด้จากซื้ออันนี้ไปฝากผู้เฒ่าเด้จังซั่น เฮาก็สิได้ซื้อ อันนี้ให้เงินมาเป็นเท่านั้นนี่หาโทรศัพท์ตกแตกเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ใช้บัดนี้ <laughs>
เพราะว่ามันต้องใช้ตังค์ ลูกต้องไปโรงเรียนถ้าเราเราก็อยากได้เป็นเงินสดมากกว่าเพราะว่า อย่างค่าโดยสารไปโรงเรียนอย่างนี้ค่ากินค่าใช้ของลูกแต่ละวัน อย่างวันหนึ่งเรามาทำงานลูกก็ต้องกินต้องใช้ หัวละร้อยอยู่แล้วเพราะเขาต้องซื้อข้าวกินอะไรกินตั้งแต่เช้าถึงเย็นกว่าแม่จะกลับอย่างนี้ค่ะ
แต่โครงการแบบนี้มา มองว่าดีไหมครับ
ดีอยู่ค่ะ
จ่ายเงินสดติ
ดีอยู่แต่ การใช้จ่ายคนมันไม่เหมือนกัน